เดี๋ยวตอนเย็นก็กลับไปกินข้าวที่บ้านกันนั่นแหละ
เมียจ๋าก็ป้อนให้สามีด้วยสิ อินกับบทสุด
มันจะเข้าถึงบทบาทไปไหน เอาไปงับเองก็แล้วกัน
ๆงับ อร่อยจังเลยเมียจ๋า
อร่อยอะไรเล่าใครกินที่อยู่ในปากฟ้า
เฮือ
งำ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 
กินอิ่มแล้วถึงเวลานอน
ห้อง
กินแล้วไปเดินเล่นไม่ดีกว่าเหรอ
ฮะ
งั้นไปเดินเล่นกัน
เนี่ยอะห้อง
บทจะเล่นก็เล่นอย่างนี้เลยเหรอ สงสารน้องตัวเองแป๊บ
นี่ งั้นเรามาเล่นตามประสาพ่อแม่บ้างเถอะเมียจ๋า
ได้ งั้นก็ไปซักผ้าไปคุณสามี รอบนี้ไม่พลาดเหมือนรอบที่แล้วหรอกนะ
จะซักผ้าก็ต้องถอดเสื้อนะจ๊ะเมียจ๋า
เฮ้ยกางเกงไม่ต้องไอ้นก
เอ๊ะ
I wonder how, I wonder why. Yesterday you tell me about the sky, and all that I can see just a yellow lemon tree.